จะเป็นยังไงถ้าเกิดอดีตบอดี้การ์ดสุดโหดต้องมาทำภารกิจขนไนโตรกลีเซอรีนสารก่อระเบิดโคตรอันตรายที่แค่ไม่กี่หยดก็ระเบิดบ้านได้เละเป็นจุดแล้วทว่าชายคนนี้กลับต้องขนมันมากกว่า200กิโลแถมยังต้องเดินทางฝ่าอันตรายมากกว่า800กิโลเมตรอีกและที่หนักที่สุดก็คือมีเวลาจำกัดแค่24ชั่วโมงเท่านั้นถ้าเกิดไปไม่ทันชีวิตของพวกเขามันก็จะต้องจบลงอย่างแน่นอนซึ่งสุดท้ายนี้พระเอกของเราจะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่รวมถึงการต่อสู้และความอันตรายภายในเรื่องมันจะสนุกและมันขนาดไหนยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมการสปอยหนังเรื่อง The Wages of Fear กันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายสองคนโดยที่พวกเขาก็กำลังซ่อมท่อส่งสายไฟกันอยู่แต่แล้วในตอนนี้เองจู่ๆมันก็ได้มีรถคันหนึ่งถูกไล่ล่ามาทางพวกเขาแถมหญิงสาวที่กำลังถูกพวกผู้ก่อการร้ายตามไล่ล่าอยู่นั้นเธอก็ยังเป็นเพียงแค่คาร่าหมออาสาของ NGO คนหนึ่งนั่นเลยทำให้เฟรดพระเอกของเราพอเห็นแบบนั้นตัวเขาก็ได้รีบขับรถตามออกมาช่วยคาร่าทันทีซึ่งทางด้านคาร่ากับจีบิวคู่หูของเธอทั้งสองก็พยายามหนีเอาตัวรอดจากไอ้รถด้านหลังอย่างสุดชีวิตทว่าก็โชคไม่ดีที่รถของเธอมันดันมาติดกับก้อนหินเข้ามีหนำซ้ำรถมันก็ยังดับไปอีกและก่อนที่ตัวเธอกับจีบิวจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้ปรากฏว่าเฟรดพระเอกของเราก็ขับมาช่วยได้ทันเวลาซึ่งในตอนแรกเฟรดก็ได้บอกให้คาร่าทิ้งรถของตัวเองแล้วก็วิ่งมาขึ้นรถเขาแต่เธอก็ตอบมาทันทีว่าเธอจะไม่ทิ้งวัคซีนในรถแน่ๆเฟรดก็เลยต้องเปลี่ยนแผนขับไปดันท้ายรถของคาร่าให้จนในที่สุดรถของเธอก็ออกจากหินที่ติดมาได้ทั้งเฟรดกับคาร่าก็เลยรีบขับรถกลับมายังค่ายลี้ภัยของตัวเองและด้วยความที่ค่ายแห่งนี้มันก็มีคนติดอาวุธคอยคุ้มกันอยู่พอไอคนที่ตามไล่ล่าคาร่ามาถูกยิงสวนกลับไปพวกมันก็เลยถอดใจพากันหนีกลับไปทางเดิมคาร่าเธอก็เลยสามารถเอาวัคซีนกลับมายังค่ายได้อย่างปลอดภัยซึ่งการที่เธอรอดมาได้คนที่ช่วยเอาไว้ก็คือตัวของเฟรดนี่เองทั้งสองที่รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วในตอนที่กลับมาถึงเมื่อไม่มีอะไรจะทำกันต่อเฟรดกับคาร่าก็เลยชวนกันไปโจ๊อย่างเมามันทันทีเลยและแล้วหลังจากที่ทั้งสองคนเสร็จกิจเฟรดที่เป็นห่วงคาร่ามากๆเขาก็ได้ขอให้เธอเลิกทำแบบนี้ซะทว่าคาร่าก็บอกว่าเธอโตมาที่นี่กับพ่อยังไงเธอก็จะไม่ทิ้งที่นี่ไปอย่างแน่นอนอีกอย่างเธอก็ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมาเป็นห่วงหรอกตัวนายเองนั่นแหละทำไมถึงยังหลบอยู่ที่นี่คาร่าได้ถามเฟรดกลับไปบ้างหลังจากนั้นเธอก็เดินจากไปแล้วตัวหนังก็ได้ตัดภาพย้อนกลับมาเมื่อ6เดือนก่อนณเวลานี้เฟรดเขาทำงานเป็นบอดี้การ์ดให้กับมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันคนหนึ่งแต่ทว่าภายในเมืองมันก็ได้เกิดการประท้วงขึ้นอย่างหนักเจ้านายของเฟรดก็เลยสั่งให้เขารีบมารับพาออกนอกประเทศให้เร็วที่สุดเลยในระหว่างที่เฟรดกำลังขับรถฝ่าฝูงชนไปอย่างยากลำบากอยู่นั้นตัวเขาเองก็ได้โทรไปหาอเล็กผู้เป็นพี่ชายเพื่อจะถามว่าก่อนจะกลับปารีสอเล็กจะจัดการกับระเบิดที่ตัวเองมีอยู่ยังไงฝั่งอเล็กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปฝังเรื่องนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วด้านเฟรดที่อยู่กลางม็อบต่างหากที่ควรระวังตัวเอาไว้ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันทั้งสองต่างเป็นห่วงซึ่งกันและกันหมายความว่าพวกเขาก็เป็นพี่น้องที่รักกันดีอยู่พอสมควรเลยพอวางสายต่างฝ่ายก็ต่างแยกกันไปทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งทางด้านเฟรดเขาก็เสียเวลากับม็อบอยู่ตรงนี้นานพอสมควรแต่ในท้ายที่สุดเขาก็มาถึงบ้านของเจ้านายจนได้ทันทีที่มาถึงเฟรดก็ขึ้นมาบอกกับนายตัวเองว่าเขาพร้อมแล้วทว่าในตอนนั้นเจ้านายของเฟรดเขาก็กำลังขนเงินสดจำนวนมหาศาลออกจากตู้เซฟของตัวเองอยู่แถมในช่วงเวลาที่เขากำลังเร่งรีบอยู่นั้นผู้หญิงคนนี้ที่น่าจะทำงานกับเขาก็ยังได้เข้ามาหาแบบกระทันหันอีกเจ้านายของเฟรดก็เลยสั่งให้เขาไปรอข้างนอกเฟรดก็เลยเดินออกมาเลยทำให้เพจของเราได้เจอกับเกาเทอร์แล้วก็อัลคาเพื่อนสองคนที่ทำงานในสายบอดี้การ์ดเหมือนกันโดยทั้งสองก็เป็นบอดี้การ์ดให้กับแอนนี่หุ้นส่วนของเจ้านายเฟรดพอได้เจอหน้ากันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานพวกเขาทั้งสามก็ได้ทักทายกันอย่างเป็นมิตรแถมเกาเทอร์ก็ยังถามไปด้วยว่าเฟรดเขาคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะทิ้งงานตรงนี้เพราะว่าพวกเขาก็รู้ว่างานที่นี่มันได้เงินดีมากแค่ไหนทว่าเฟรดก็ยืนยันว่าเขาจะไปจริงๆเนื่องจากงานที่นี่มันวุ่นวายสำหรับเขามากเกินไปแต่แล้วในจังหวะที่เขากำลังคุยกับเกาเทอร์อยู่นั้นจู่ๆก็มีตำรวจจากไหนไม่รู้พากันบุกเข้ามามีหนำซ้ำพวกนี้ก็ยังมากันแบบที่อาวุธครบมืออีกเกาเทอร์เอาคาหรือแม้กระทั่งเฟรดก็เลยต้องปล่อยให้พวกตำรวจเข้าไปในบ้านโดยที่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่ยังไงซะในตอนที่ตำรวจคนที่เฝ้าพวกเขาเผลอเฟรดก็ได้พาเกาเทอร์เข้าไปในบ้านจากทางสระว่ายน้ำโดยก็ปล่อยให้เอาคาเป็นคนรับหน้ากับตำรวจคนนั้นส่วนทางด้านเจ้านายของเฟรดกับแอนนี่พอได้เห็นนายตำรวจคนนี้พาพวกบุกเข้ามาตอนแรกเจ้านายของเฟรดก็เสนอว่าเขาสามารถทำให้รวยล้นฟ้าได้เลยนะแต่ฝั่งหัวหน้าของตำรวจก็ตอบว่ามันสายไปแล้วพร้อมกับที่ทันใดนั้นเขาก็ได้ลั่นไกสังหารเจ้านายของเฟรดทิ้งซึ่งพอมีเสียงปืนดังขึ้นพวกบอดี้การ์ดข้างนอกทั้ง3คนก็ได้เปิดฉากเล่นงานตำรวจสวนกลับไปทันทีทั้งตัวเฟรดเกาเทอร์แล้วก็เอาคาพวกเขาต่างเป็นบอดี้การ์ดที่ฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดีทั้งนั้นกับไอ้แค่การรับมือกับตำรวจธรรมดามันก็เลยไม่ได้ยากเย็นอะไรนักซึ่งพอจัดการกับตำรวจตรงหน้าได้แล้วเกาเทอร์กับเฟรดก็ได้เข้ามาหาเจ้านายของพวกเขาทางด้านเกาเทอร์พอเห็นว่าแอนนี่ยังปลอดภัยอยู่เขาก็รีบพาเธอกลับไปขึ้นรถทันทีแต่กลับกันทางฝั่งเฟรดที่เดินมาเห็นเจ้านายตัวเองถูกฆ่าตายไปแล้วในเมื่อเขาไม่เหลืออะไรต้องปกป้องเฟรดก็เลยตัดสินใจขับรถมาหาอเล็กพี่ชายของเขาโดยที่ทางฝั่งอเล็กเขาเองก็อยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวสุดน่ารักซึ่งอเล็กเขาก็กำลังอธิบายให้กับลูกเข้าใจว่าการอยู่ที่นี่มันไม่ปลอดภัยพวกเขาก็เลยต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ปารีสกันแต่ทว่าก่อนที่พวกเขาจะกลับไปปารีสแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นเฟรดก็ขอคุยกับอเล็กกันแค่2คนโดยทางด้านเฟรดเขาก็หยิบปึกเงินที่เจ้านายเพิ่งจะให้เป็นค่าจ้างมาให้กับอเล็กได้เห็นพร้อมกับเล่าให้อเล็กฟังว่าในตู้เซฟมันยังมีเป็นอีก10 ปึกมันคงจะหลายล้านเหรียญเลยยังไงเจ้านายเขาที่เป็นเจ้าของก็ถูกฆ่าตายไปแล้วเฟรดก็เลยถามว่าอเล็กซ์เขายังเหลือระเบิดอยู่บ้างไหมเนื่องจากอเล็กซ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องระเบิดตัวเขาก็เลยได้มาทำงานเกี่ยวกับระเบิดที่นี่ซึ่งเฟรดก็ตั้งใจอยากจะให้อเล็กเอาระเบิดที่พอมีอยู่ไประเบิดตู้เซฟให้หน่อยทว่าอเล็กซ์ที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็ไม่ยอมเอาด้วยเพราะว่าทั้งสองคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าหัวขโมยสำหรับที่นี่มันมีโทษร้ายแรงมากแค่ไหน อีกอย่างถ้าเกิดถูกจับได้ครอบครัวของอเล็กก็จะซวยไปด้วยอเล็กเขาก็เลยตอบปฏิเสธน้องชายไปทันทีแต่ทางด้านเฟร็ดเขาก็พูดตื้ออย่างสุดฤทธิ์โดยเฟร็ดก็ได้บอกว่าทั้งตัวเขาแล้วก็อเล็กต่างก็จำเป็นต้องใช้เงินพวกนั้นเพราะว่าพวกเขาที่เลิกทำงานบริการกลับไปก็คงจะมีแต่งานขับรถบรรทุกที่มันได้เงินน้อยถ้าเกิดไม่ไปเอาเงินที่นั่นพวกเขาจะเอาเงินที่ไหนมาใช้สุดท้ายจากปัญหาเรื่องเงินบวกกับคำพูดของเฟร็ดมันก็เลยทำให้อเล็กยอมเอาด้วยจนได้หลังจากนั้นตัวหนังก็ตัดภาพกลับมาในปัจจุบันซึ่งในตอนนี้เฟร็ดก็เดินมาหาภรรยากับลูกสาวของอเล็กที่ทั้ง3คนได้อาศัยกันอยู่ในค่ายลี้ภัยพอได้เจอหน้าพระเอกของเรามาย่าภรรยาของอเล็กก็ถามไปทันทีว่าไอ้พวกโจรที่ตามมามันมาจากงานของเฟร็ดใช่ไหมเพราะว่าคนในค่ายก็พูดเรื่องนี้กันไปทั่วฝั่งเฟร็ดก็เลยอธิบายว่าที่เขาต้องไปทำงานเพราะว่าเขาก็ต้องการเงินจะได้เอาเงินมาพามาย่ากับลูกสาวออกนอกประเทศแต่พอมาย่าได้ยินเธอก็ได้ด่าไปทันทีที่เธอต้องมาอยู่ที่นี่มันก็เป็นเพราะว่าอเล็กซ์ต้องไปติดคุกแทนเฟร็ดจากเหตุการณ์ในตอนที่เขามาชวนไปปล้นเงินเมื่อ6เดือนก่อนแล้วยังจะมีหน้าหนีออกนอกประเทศให้อเล็กอยู่ที่นี่คนเดียวอีกเธอกับลูกจะไม่ทิ้งอเล็กไว้คนเดียวอย่างแน่นอนฝันไปเหอะว่าเธอจะยอมไปด้วยทว่าในระหว่างที่มาย่ากำลังยืนด่าเฟร็ดอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงตรงท่อระบายก๊าซแถวบ่อน้ำมันที่ตั้งอยู่ใกล้ๆค่ายลี้ภัยแห่งนี้เฟร็ดก็เลยรีบดึงมาย่ากับลูกสาวมาหลบหลังเขาแล้วก็ได้ยืนดูไฟที่มันลุกไหม้จนเกือบจะถึงฟ้าที่มันได้โผล่ขึ้นมาจากท่อส่งก๊าซตรงนั้นตัดภาพสลับกลับไปทางด้านของอเล็กซึ่งการใช้ชีวิตของเขาในคุกอเล็กก็ถูกผู้คุมสั่งให้เขาลงไปสู้กับนักโทษคนอื่นโดยที่มีเหล่าบรรดานักโทษแทงเดิมพันในการต่อสู้ของพวกเขาด้านอเล็กที่เลือกอะไรไม่ได้ตัวเขาก็เลยต้องจำใจต่อสู้กับนักโทษตรงหน้าและอเล็กก็ได้ซัดคู่ต่อสู้ของเขาไปคนแล้วคนเล่าขนาดที่ถึงแม้จะเป็นชายร่างยักษ์คนนี้ก็ยังเอาเขาไม่อยู่เพราะว่าอเล็กก็ได้จัดการ headbutt แล้วก็สาวหน้าไปใส่อย่างไม่ยั้งในตอนนี้ทั้งคุกก็เลยไม่มีใครสามารถเอาเขาลงได้เลยและในเมื่อเขาจัดการกับคู่ต่อสู้ตรงหน้าได้หมดแล้วอเล็กก็เลยเดินไปรับเงินเดิมพันกับผู้คุมแต่ทว่าไอ้ผู้คุมคนนี้มันก็โกงเขาโดยบอกว่าเงินนี่มันก็พอแล้วสำหรับไอ้คนที่มันฆ่าตำรวจอเล็กที่กำลังเดือดจัดก็เลยซัดหน้าผู้คุมคนนี้ไปทีนึงหลังจากนั้นเขาก็ดึงถุงเงินมาโปรยทิ้งมันก็เลยทำให้นักโทษในคุกวุ่นวายมากๆจากเงินที่มันปลิวว่อนไปทั่วสุดท้ายอเล็กที่เป็นต้นเหตุเรื่องราวทั้งหมดเขาก็เลยถูกจับตัวมาขังแยกเอาไว้คนเดียวไม่หนำซ้ำไอ้ตัวผู้คุมมันก็ยังเดินมาเยาะเย้ยเขาถ้าเมาอเล็กเขาก็ตะโกนแหกปากออกมาด้วยความโกรธแค้นเลยอเล็กเขาได้ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองมาอยู่ในนี้โดยที่สาเหตุมันก็มาจากการที่เขาตัดสินใจทำตามคำขอร้องของเฟร็ดในวันนั้นซึ่งระหว่างที่อเล็กกำลังใช้ระเบิดจัดการกับตู้เซฟจู่ๆทีมจู่โจมของทหารจำนวนมากก็ได้พากันบุกมาที่นี่มันเลยทำให้ตัวเขาที่เพิ่งจะวางระเบิดไปเมื่อกี้ก็เลยหนีไม่ทันอีกอย่างแรงระเบิดที่มาจากอเล็กมันก็ยังฆ่าชีวิตทหารไปหลายคนอีกสุดท้ายอเล็กก็เลยต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตแบบนี้ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่สำหรับเขามากๆในเวลาเดียวกันแอนนี่เธอที่เป็นเจ้าของบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ทำงานเสี่ยงอันตรายอยู่ในละแวกนี้เธอเองก็ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าของบ่อน้ำมันที่กำลังเผชิญกับเหตุไฟไหม้ตรงท่อส่งก๊าซซึ่งเจ้าของก็ได้ทำข้อตกลงว่าจ้างแอนนี่ให้ทีมของเธอเป็นคนจัดการกับปัญหาไฟไหม้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่และเหตุผลที่ต้องรีบจัดการกับปัญหาไฟไหม้ให้มันเร็วที่สุดมันก็เป็นเพราะว่า ท่อส่งก๊าซของบ่อน้ำมันที่กำลังเกิดเพลิงไหม้อยู่ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่บ่อเดียว แต่ทว่าที่ด้านล่างมันได้มีเส้นทางเชื่อมต่อไปยังบ่อน้ำมันอีกแห่งหนึ่งซึ่งมันก็ทอดยาวไปถึงหมู่บ้านของผู้ลี้ภัยที่ทางฝั่งของเฟรดกำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้เลยด้วยถ้าไม่รีบจัดการให้เร็วที่สุด สุดท้ายแล้วบ่อน้ำมันทั้งสองมันก็จะระเบิดทั้งกำแพงที่กั้นตัวบ่อหรือแม้กระทั่งชุมชนตรงนั้น มันต้องเละไม่เหลือซากแน่ๆตัวเศรษฐีที่เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน ก็เลยอยากจะจ้างให้ทีมของแอนนี่ไปขนไนโตรกลีเซอรีนที่มันอยู่ในเมืองหลวง แล้วก็เอาไนโตรกลีเซอรีนประมาณ 100 กิโลมาระเบิดจัดการกับแก๊สที่มันกำลังรั่วไหลอยู่ ซึ่งสิ่งนี้ก็คงจะเป็นทางเดียวที่พอจะจัดการได้แล้ว แต่ทว่าไนโตรกลีเซอรีนมันก็เป็นสารก่อระเบิดที่มันรุนแรงมากๆ ขนาดที่ว่าไม่กี่หยดมันก็ระเบิดบ้านทั้งหลังทิ้งได้เลย การจะหาคนขนของที่มันอันตรายขนาดนี้ ยังไงก็ต้องใช้คนที่เชี่ยวชาญในการขับรถมากๆ อีกทั้งก็ยังต้องเก่งพอจะรับมือกับพวกผู้ก่อการร้ายในละแวกนี้ได้ด้วย คนคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่ว่าก็คงจะหนีไม่พ้นเฟรดพระเอกของเราที่อาศัยอยู่ละแวกนี้พอดี เมื่อคิดได้แบบนั้นแอนนี่เธอก็เลยมาหาเฟรดถึงที่ แล้วเธอก็ยื่นข้อเสนอให้กับเฟรดโดยถ้าเกิดเฟรดยอมทำงานนี้ให้แอนนี่ก็จะให้เงินค่าจ้าง1ล้านเหรียญพร้อมกับจะจ่ายค่าเครื่องพาคนของเฟรดไปส่งที่ปารีสทั้งหมด อีกทั้งที่มันสำคัญที่สุดก็คือแอนนี่รับปากว่าจะเอาตัวอเล็กออกมาจากคุกให้ด้วย หมายความว่าหลังจากจบงานนี้อเล็กพร้อมกับพี่ชายและก็ครอบครัว ก็จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปารีสพร้อมกับเงิน1ล้านเหรียญไม่มีอะไรมันดีไปกว่านี้อีกแล้ว ทันทีที่มาย่าได้ยินแบบนั้น เธอก็ไม่สนว่ามันคืองานอะไร เธอขอร้องให้เฟรดรับมันซะเพราะว่าอเล็กสามีของเธอก็จะได้ออกมาจากนั่นสักทีทำให้พอเฟรดเขาเห็นท่าทีของมาย่าเป็นแบบนั้น พระเอกของเราก็เลยตัดสินใจตอบตกลง แต่ทว่าทันทีที่เฟรดบอกว่าจะเอาด้วยแอนนี่ก็เรียกตัวคาร่ากับจีบิวออกมา เฟรดก็เลยตกใจมากๆที่คาร่าเธอมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่ายังไงงานที่เขากำลังจะทำมันก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ซึ่งเหตุผลที่คาร่าเธอถูกเรียกตัวมา มันก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นคนพื้นที่ที่รู้เส้นทางเป็นอย่างดี เธอรู้ว่าเส้นทางไหนปลอดภัย เส้นทางไหนไปไม่ได้ อีกอย่างเธอก็เป็นหมอของ NGO ด้วย การมีคนอย่างเธออยู่ในทีมมันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีอยู่ไม่น้อย ถึงแม้เฟรดเขาจะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นทว่ามันก็เป็นความต้องการของคาร่า แถมคาร่าเธอก็ยืนกรานว่าจะเอาด้วยอย่างแน่นอน ในท้ายที่สุดในแผนนี้มันก็เลยมีทั้งตัวของเฟรดที่จะเป็นคนขับรถบรรทุก คาร่ากับจีบิวก็จะเป็นคนบอกเส้นทาง ส่วนอเล็กที่เอาคาเป็นคนเอาเงินไปจ่ายเพื่อเอาเขาออกมาจากคุก ก็จะทำหน้าที่คอยจัดการกับไนโตรกลีเซอรีนระเบิดอานุภาพร้ายแรงพวกนี้ เนื่องจากอเล็กเขาก็เป็นคนที่ชำนาญเรื่องระเบิดที่สุดแล้ว พอตกลงกันเสร็จทางด้านทีมของเฟรดก็ได้นั่งฮอไปยังจุดรวมพลในเมืองหลวง ซึ่งระหว่างทางฮอของพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับ RPG ของพวกผู้ก่อการร้าย นี่ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าพื้นที่แถวนี้มันอันตรายมากแค่ไหน แต่ทว่าพวกเขาก็ผ่านมันมาได้อย่างปลอดภัยอยู่ดี ส่วนทางฝั่งอเล็กเอาคาก็เป็นคนพาเขามาหาพรรคพวกที่เหลือ แต่แล้วทันทีที่อเล็กได้เจอกับเฟรดน้องชายของเขาอีกครั้ง ฝั่งอเล็กที่แค้นในตัวเฟรดมากๆ ก็ได้วิ่งเข้ามาสาวหมัดใส่หน้าพระเอกของเราอย่างไม่ยั้งจนคาร่าเธอต้องเข้ามาห้าม โดยบอกว่าอเล็กจะไม่สนคนพวกนี้ก็ได้ แต่เขาควรจะสนมาย่ากับลูกสาวหน่อย นั่นก็เลยทำให้อเล็กเขาพอใจเย็นลงมาได้บ้าง และต่อมาหลังจากที่อเล็กจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้แล้ว ตัวอเล็กก็ต้องการแสดงให้กับทุกคนได้เห็นว่าพวกเขากำลังขนอะไรกันอยู่ ซึ่งอเล็กก็ได้หยิบขวดไนโตรกลีเซอรีนที่เขามีอยู่ออกมาทำการเอาลวดจุ่มไปในขวดแล้วก็โยนมันไปที่พื้นทันใดนั้นเองมันก็เกิดระเบิดอย่างรุนแรงจนพื้นเป็นหลุมไปเลยทุกๆคนก็เลยได้เห็นด้วยตาตัวเองว่าเจ้าสิ่งนี้มันอันตรายมากแค่ไหนและถัดมาแต่ละคนก็ได้แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองโดยที่อเล็กก็ได้สั่งให้เฟรดไปหาลังใส่ไนโตรมาให้เขาเฟรดก็ได้ทำตามที่พี่ชายบอกโดยไม่ถามอะไรสักคำด้านเกาเธอเขาก็รับหน้าที่เป็นคนจัดการเรื่องไนโตรกลีเซอรีนซึ่งในตอนนี้ไนโตรมากกว่า200กิโลมันถูกเก็บเอาไว้ที่โรงงานไฟฟ้าเกาเธอจะส่งลูกน้องล่วงหน้าไปจัดการกับพวกกาดไทยในตอนที่เขาไปขนมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ทางด้านคาร่ากับจีบิวทั้งสองก็ได้ไปที่ออฟฟิศของ NGO เพื่อจะเข้าไปเอาบัตรผ่านด่านตรวจของพวกทหารเนื่องจากเส้นทางที่พวกเขาจะผ่านมันก็มีด่านตรวจอยู่ด้วยซึ่งเธอก็รับหน้าที่จัดการกับเรื่องนี้เองทั้ง3ฝ่ายจัดการหน้าที่ของพวกเขาได้ราบรื่นอย่างไม่มีปัญหาแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นอเล็กก็ยังไม่ยกโทษให้เฟร็ดน้องชายอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องไอ้ระเบิดบ้านี่เฟร็ดก็คงจะปล่อยให้เขาติดคุกแทนไปจนตายแน่ๆมันจึงไม่แปลกอะไรเลยที่อเล็กเขาจะโกรธและแค้นเฟร็ดมากๆถ้าว่ายังไงซะพวกเขาก็ต้องเดินหน้าเรื่องแผนการกันต่อเนื่องจากในตอนนี้พวกเขาก็เหลือเวลาขนส่งไม่ถึง24ชั่วโมงแล้วเมื่อเตรียมทั้งรถทั้งอาวุธรวมถึงบัตรผ่านจนพร้อมพวกเขาทั้งหมดก็เลยพากันออกเดินทางทันทีและแล้วพอเริ่มเดินทางปัญหาอย่างแรกที่ต้องเจอเลยก็คือเรื่องด่านตรวจเพราะว่าก่อนจะไปเอาไนโตรที่โรงงานไฟฟ้าพวกของเฟรดก็ต้องผ่านด่านตรวจนี้ไปให้ได้ก่อนในตอนที่ขับมาถึงคาร่าเธอก็ยื่นบัตรผ่านของ NGO ให้ทว่าแทนที่จะปล่อยผ่านไปแบบง่ายๆหัวหน้าของด่านตรวจนี้กลับตรวจสอบว่าเขาแบบคุมเข้มมากๆจนเกาเทอร์ก็คิดว่ามันจะแย่ซะแล้วแต่พอตรวจสอบว่าคาร่าคือคนของ NGO จริงๆในครั้งนี้หัวหน้าด่านตรวจก็ยอมปล่อยผ่านให้คาร่ากับเกาเทอร์ก็เลยโล่งใจกันมากๆซึ่งทันทีที่รอดจากตรงนี้มาได้พวกเขาก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงงานไฟฟ้าต่อทันทีเลยพอถึงตอนรุ่งเช้าขบวนรถของเกาเทอร์ก็มาถึงโรงงานไฟฟ้าพอดีแต่ปรากฏว่าในตอนที่มาถึงเกาเทอร์ก็ได้หยุดรถรอด้านนอกโกดังแล้วเขาก็วิทยุบอกให้เฟรดกับอเล็กไปจัดการเรื่องไนโตกันเองซึ่งก็คงจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดเกาเทอร์กับคาร่าจะได้ไม่ถูกลูกหลงไปด้วยฝั่งคาร่าเห็นว่าสองพี่น้องจะทำกันแค่2คนเท่านั้นเธอก็เลยจะลงไปช่วยแต่เกาเทอร์ก็ห้ามเอาไว้เพราะว่าเธอก็สำคัญมากๆเนื่องจากถ้าเกิดไม่มีเธอใครจะเป็นคนบอกเส้นทางที่ปลอดภัยให้สุดท้ายก็เลยมีเพียงแค่อเล็กกับเฟรดเท่านั้นที่ช่วยการขนไนโตกว่า200กิโลขึ้นรถแต่ยังไงพวกเขาก็ขนไนโตทั้งหมดขึ้นรถได้อย่างปลอดภัยอยู่ดีโดยทั้งหมดก็ต้องให้เครดิตอเล็กเลยที่เตรียมลังใส่ไนโตมาแบบปลอดภัยแล้วก็ดีมากๆและแล้วพอขนไนโตทั้งหมดขึ้นรถเสร็จอเล็กเขาก็ทิ้งไนโตรกลีเซอรีนหลอดหนึ่งเอาไว้ที่นี่ตามคำสั่งของเกาเทอร์ที่สั่งเขาเอาไว้และพอขบวนรถของพวกเขาวิ่งพ้นเขตโกดังมาแล้วเกาเทอร์ก็ได้จัดการใช้ไนโตรกลีเซอรีนหลอดที่ว่าระเบิดโกดังแห่งนั้นทิ้งจนมันเละไม่เหลือซากไปเลยทุกๆคนที่เห็นก็ต่างพากันอึ้งมากๆที่ไนโตรกลีเซอรีนเพียงแค่หลอดเดียวมันทำได้ขนาดนี้ทว่าพอเดินทางกันต่อมาสักพักหนึ่งคาร่าที่เป็นคนขับรถของเกาเทอร์นำขบวนเธอเองก็เปลี่ยนใจลงจากรถของเกาเทอร์มาอยู่คันเดียวกับเฟรดเนื่องจากตัวของเกาเทอร์ก็ปฏิบัติกับเธอไม่ดีเลยรวมถึงเธอเองก็คงจะเหม็นขี้หน้าเกาเทอร์จะแย่แล้วการเปลี่ยนมานั่งอยู่กับเฟรดก็คงจะทำให้เธอสบายใจมากกว่าแต่ปรากฏว่าพอจบเรื่องนี้และไม่ทันจะไปไหนได้ไกล จู่ๆพวกเขาก็ได้มาเจอกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่ปิดถนนเอาไว้คาร่าเธอก็เลยแปลกใจมากๆเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่เคยมีทหารมาตั้งด่านตรงนี้เลยอีกอย่างเจ้าพวกนี้มันก็ดูจะมีกองกำลังที่มากเกินไปเกาเธอก็เลยมั่นใจว่าคนพวกนี้ต้องไม่ใช่ทหารแน่ๆซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าถึงแม้เจ้าพวกนี้จะเห็นบัตรผ่านของคาร่าแล้วก็ตามแต่พวกมันก็ยังไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาผ่านไปไม่หนำซ้ำก็ยังเรียกเงินเป็นค่าผ่านทางด้วยเกาเธอก็เลยบอกว่าพวกเขาไม่ได้พกเงินมาเลยพวกทหารทั้งหมดมันก็เลยพากันยิงปืนขึ้นฟ้าพร้อมกับหัวเราะออกมาเพื่อแสดงให้ฝั่งเกาเธอเห็นว่าพวกเขามีอำนาจมากกว่าแค่ไหนทางด้านจีบิวเห็นว่าเรื่องมันไม่จบสักทีเขาก็เลยลงมาจากรถเอาตาสัญลักษณ์ NGO ให้ดูแล้วก็ได้บอกไปว่าพวกเขาจะรีบเอาวัคซีนไปช่วยคนในชุมชนแต่แทนที่พวกทหารจะยอมปล่อยพวกมันกลับเล็งอาวุธมาที่พวกของจีบิวแล้วก็เกาเทอร์แทนอเล็กรวมถึงคนอื่นๆเห็นว่าท่าไม่ค่อยดีแล้วทุกๆคนก็เลยชักอาวุธเตรียมพร้อมและก็เป็นตัวของอเล็กที่มีระเบิดอยู่ในมือเขาก็เป็นคนเข้ามาจับไอ้ตัวหัวหน้าเอาไว้เพื่อจะได้บังคับให้คนที่เหลือมันยอมทิ้งอาวุธซะแต่ทว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันก็ยิ่งตึงเครียดมากกว่าเดิมไปอีกสุดท้ายเกาเทอร์ที่คิดว่ามันคงจะเลี่ยงไม่ได้แล้วตัวเขาก็เลยเป็นคนเปิดฉากยิงฆ่าพวกมันก่อนเลยพอเกาเทอร์เปิดคนที่เหลือก็ตามทันทีในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เลยยิงต่อสู้กันอย่างชุลมุนมากๆซึ่งทางด้านเกาเทอร์ที่มีทั้งอัลคาอเล็กแล้วก็เฟรดรวมถึงก็ยังมีลูกน้องมือดีอีกหลายคนพวกเขาก็เลยเป็นฝ่ายไล่ยิงจัดการกับพวกมันไปได้ทีละคนทีละคนแต่ก็โชคร้ายที่จีบิวได้พลาดถูกยิงเข้าคาร่าที่เห็นเธอก็รีบวิ่งมาดูอาการของจีบิวทันทีแต่ก็เป็นเฟรดที่เป็นคนมาลากเธอไปขึ้นรถเนื่องจากถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ต่อพวกเขาต้องตายแน่ๆพอเอาคาร่าขึ้นรถได้แล้วทุกๆคนก็รีบขับรถไปต่อกันทันทีเลยแต่ทว่าทหารรับจ้างพวกนั้นมันก็ยังตามไล่ล่าพวกเขามาไม่เลิกแถมพวกมันก็ยังจัดการลูกน้องของเกาเทอร์ที่ขับมอเตอร์ไซค์ลังท้ายไปแล้วด้วยเกาเทอร์ที่กำลังเดือดเขาก็เลยโผล่มาจากรถแล้วก็ใช้ปืนในมือของเขายิงจัดการกับเจ้าพวกนั้นอีกทั้งถึงแม้รถพวกมันจะพลิกคว่ำไปแล้วเกาเทอร์ก็ยังลงมายิงซ้ำเพื่อความชัวร์อีกถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่โหดสุดๆไปเลยระหว่างนั้นอเล็กก็เดินมาบอกกับเฟสว่าพวกเขาขับเร็วเกินไปต้องขึ้นไปปรับสายห้อยลังไนโตให้มันตึงขึ้นทว่าคาร่าเธอเองก็แค้นเกาเทอร์มากๆที่ปล่อยให้จีบิวนอนตายอยู่ตรงนั้นเธอก็เลยพยายามจะวิ่งเข้ามาทำร้ายเกาเทอร์จนทุกคนต้องเข้ามาห้ามเอาไว้ทำให้พอเกาเทอร์เขาเห็นคาร่าอาละวาดแบบนี้บวกกับเส้นทางของเธอมันก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกับที่คุยโวเอาไว้เลยเกาเทอร์ก็เลยเปลี่ยนแผนจะมาใช้เส้นทางทางเหนือโดยที่เขาก็จะเป็นคนสั่งการแทนคาร่าเองซึ่งเกาเทอร์ก็ได้สั่งให้ลูกน้องคนหนึ่งเป็นคนขับรถนำขบวนให้แต่ปรากฏว่าพอเดินทางกันต่อมาสักพักจนมาถึงถนนที่มันมีลำธารขวางอยู่ในตอนที่คนของเกาเทอร์ขับไปถึงกลางลำธารทั้งรถทั้งตัวของเขาก็ถูกกับระเบิดทำลายจนเละไม่เหลือซากทุกๆคนก็เลยต้องลงมาตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพออเล็กเขาได้เช็คดูแล้วอเล็กก็มั่นใจเลยว่าพวกเราต้องอยู่กลางดงระเบิดแน่ๆถ้าเกิดจะขับผ่านไปแบบดื้อๆมันก็คงจะเหมือนกับการเอาชีวิตไปทิ้งเพื่อจัดการกับทุ่นระเบิดอเล็กก็เลยไปเอาโซ่ลงมาจากรถแล้วเขาก็ได้เอาโซ่พันกันให้เหมือนกับตะข่ายหลังจากนั้นตัวเขากับเฟรดที่อาสามาช่วยก็ได้ใช้โซ่ลากดูที่พื้นดูว่ามีกับระเบิดถูกวางเอาไว้ไหมซึ่งพอลองทำพวกเขาก็เจอเข้ากับระเบิดจริงๆอเล็กก็เลยจัดการกู้ระเบิดลูกนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้เอามันไปวางให้มันไกลจากตรงนี้ทว่าในตอนที่เขากับเฟร็ดกำลังจะเดินกลับเฟร็ดก็โชคร้ายเดินไปเหยียบเข้ากับระเบิดอีกลูกหนึ่งอเล็กผู้เป็นพี่ชายก็เลยจะเข้ามาช่วยแต่พอเขารู้ว่าระเบิดลูกนี้มันเป็นระเบิดต่อต้านรถถังอเล็กก็ได้บอกกับเฟร็ดว่าเขาไม่รู้วิธีกู้มันฝั่งเฟร็ดก็เลยบอกให้ทิ้งเขาไว้ตรงนี้รวมถึงเขาก็ได้ขอโทษเรื่องทั้งหมดที่ทำกับอเล็กไว้ด้วยแต่ทางด้านอเล็กเขาก็ไม่ยอมไปยังไงเฟร็ดก็เป็นน้องเขาหุบปากแล้วทำตามที่เขาบอกซะซึ่งอเล็กก็บอกให้ยื่นมือมาเดี๋ยวเขาจะเป็นคนดึงออกมาจากระเบิดให้เองแต่การทำแบบนี้ทั้งคู่ก็รู้ดีว่ามันเสี่ยงมาแค่ไหนทว่าสุดท้ายอเล็กก็ยังเลือกอยู่ช่วยน้องชายเขาและก็โชคดีมากๆในตอนที่ดึงตัวเฟร็ดออกมาระเบิดลูกนั้นมันก็ไม่ได้ทำงานทั้งสองคนก็เลยรอดตายกันมาได้ทำเอาทั้งสองคนหลุดหัวเราะกันออกมาเลยแต่ถึงแม้จะจบเรื่องระเบิดไปแล้วมันก็ยังมีปัญหาใหม่เข้ามาอีกซึ่งนั่นก็คือเรื่องที่มีมือ sniper กำลังซุ่มยิงพวกเขามาจากที่ไหนสักแห่งทุกคนก็เลยใช้อาวุธทุกอย่างที่มีพยายามหาตำแหน่งและจัดการกับมือ sniper คนนั้นจนสุดท้ายก็เป็นตัวของอัลคาที่เป็นคนปิดฉากทว่าอัลคาก็พลาดเดินไปเหยียบโดนกับระเบิดเหมือนกันนั่นเลยทำให้เก่าเธอเขาได้เสียมือดีไปอีกคนหนึ่งแล้วมีหนำซ้ำพออัลคาถูกระเบิดฆ่าตายตอนนี้ทีมของเขาก็เหลือเพียงแค่เกาเธอคนเดียวแถมรถที่อเล็กขับมาก็เสียจากการปะทะกันเมื่อกี้อีกในตอนนี้พวกเขาเหลือเวลาประมาณ1ชั่วโมงถ้าเกิดจะให้รออเล็กซ่อมรถเสร็จมันก็คงจะไม่ทันเกาเธอก็เลยสั่งแยกมา2ทีมโดยที่เขาก็จะไปกับเฟสล่วงหน้าไปก่อนส่วนอเล็กถ้าซ่อมรถเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยเดินทางต่อโดยให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งเนื่องจากจะได้มั่นใจว่าจะต้องมีคันใดคันหนึ่งไปถึงก่อนเวลาแน่ๆพอตกลงกันเสร็จทั้ง4คนก็ได้แยกย้ายกันไปโดยที่ฝั่งเฟร็ดกับเกาเทอร์ก็ล่วงหน้ากันไปก่อนและแล้วพอขับรถมาต่อกันอีกสักพักหนึ่งทางด้านเฟร็ดเขาก็มาเจอกับบ่อน้ำมันที่มันขวางทางอยู่ส่วนฝั่งอเล็กที่ซ่อมรถเสร็จแล้วเขาก็ขับมาเจอก้อนหินที่มันขวางทางอยู่เหมือนกันในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเจอปัญหาที่มันน่าหนักใจมากๆทว่ายังไงพวกเขาก็ต้องหาทางเดินหน้าไปต่อให้ได้อยู่ดีฝั่งอเล็กเขาก็เลยใช้ไนโตรกลีเซอรีนเล็กน้อยทำการสร้างชนวนระเบิดจัดการกับก้อนหินพวกนั้นสุดท้ายอเล็กเขาก็เลยผ่านก้อนหินกับบ่อน้ำมันตรงนี้มาได้ส่วนทางฝั่งเฟร็ดเขาเองก็เลือกที่จะขับผ่านบ่อน้ำมันตรงนี้ไปแบบช้าๆเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมารับรองได้เลยว่าตัวเขากับเกาเธอต้องไม่ได้ตายดีกันแน่ๆแต่แล้วในท้ายที่สุดด้วยความพยายามของเฟร็ดเขาก็เกือบจะขับผ่านบ่อน้ำมันมาได้แล้วทว่าระหว่างที่เฟร็ดกำลังจดจ่อกับปัญหาตรงหน้าไอ้เจ้าเกาเธอมันก็หักหลังเขาโดยการชักปืนขึ้นมายิงจัดการกับเฟร็ดแล้วก็ได้ลากตัวเฟร็ดลงมาจากรถหลังจากนั้นก็ได้ขับรถต่อไปแค่คนเดียวถือว่าเกาเธอเนี่ยชัวร์แล้วก็แสบมากๆไม่นานนักด้วยความที่เส้นทางของอเล็กมันก็มาบรรจบตรงนี้พอดีอเล็กที่เห็นว่ามันมีรอยรถผ่านไปเขาก็เลยมั่นใจว่าตัวเองจะผ่านไปได้เหมือนกันซึ่งก็ต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็สมาธิอยู่นานกว่าที่อเล็กกับคาร่าจะผ่านบ่อน้ำมันตรงนี้มาได้พอขับพ้นกันมาแล้วอเล็กก็ได้บอกกับคาร่าว่าเดี๋ยวจอดพักรถสักแป๊บหนึ่งซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นทางด้านของเกาเธอตัวเขาที่กำลังรีบเอาไนโตไปหาแอนนี่ด้วยความที่รีบร้อนบวกกับเส้นทางมันก็ยากมากๆเพราะว่าเส้นทางมันก็ทางคดเคี้ยวแถมก็ยังเป็นหน้าผาสูงชันอีกสุดท้ายเกาเทอร์เขาก็เลยพลาดทำให้ไนโตที่บรรทุกมาเกิดแรงสั่นสะเทือนมากเกินไป ไนโตรกลีเซอรีนกว่า100กิโลที่อยู่หลังรถก็เลยเกิดระเบิดจนทำให้หน้าผาตรงนั้นมันแหว่งไปเลยซึ่งจากแรงระเบิดที่มันรุนแรงมากๆทั้งทางฝั่งแอนนี่หรือแม้กระทั่งอเล็กกับคาร่าก็เห็นตัวอเล็กกับซาร่าก็เลยเสียใจมากๆเพราะคิดว่าเฟร็ดเขาคงจะตายไปแล้วแต่ปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ตะโกนเรียกพวกเขาโดยบอกว่าพุ่มไม้ตรงนี้มีคนเจ็บนอนสลบอยู่ทั้งสองก็เลยรีบวิ่งไปดูจนได้เห็นสภาพของเฟร็ดที่ยังไม่ตายซึ่งพอเห็นว่าเฟร็ดกำลังแย่อเล็กเขาก็เลยจะรีบพาน้องชายกลับมารักษาให้เร็วที่สุดทั้ง3ก็เลยขับรถที่บรรทุกไนโตรกลีเซอรีนอีก100กิโลขับรถตามเส้นทางกลับมาหาแอนนี่ทว่าระหว่างนั้นแอนนี่ก็ได้คุยกับเจ้าของบ่อน้ำมันซึ่งตัวเจ้าของก็บอกว่าในตอนนี้ไฟมันได้ลุกไหม้เกินจะควบคุมได้แล้วต่อให้ไนโตรกลีเซอรีนจะมาถึงทีมของเขาก็คงจะทำอะไรไม่ได้อยู่ดีทางเดียวที่จะพอหยุดการระเบิดก็คงจะมีแต่ต้องขับรถบรรทุกไนโตรพุ่งเข้าไปเท่านั้นพอได้ยินแอนนี่ก็รับปากไปว่าเดี๋ยวเธอจัดการเองซึ่งพอวางสายเธอก็สั่งให้ลูกน้องไปเอาตัวมาย่ากับลูกสาวของอเล็กมาส่วนทางด้านพวกของอเล็กในตอนนี้อีกแค่นิดเดียวพวกเขาก็จะถึงอยู่แล้วแต่จู่ๆก็ได้มีรถของพวกทหารรับจ้างโผล่มาไล่ยิงหลังพวกเขาจากไหนไม่รู้ถ้าเกิดไม่ทำอะไรจนพวกมันยิงไปถูกหลอดไนโตมันก็คงจะไม่มีใครรอดไปจากตรงนี้แน่ๆคาร่าเธอก็เลยตัดสินใจปีนมาที่หลังรถแล้วก็ใช้ไนโตที่มีอยู่ปาไปจัดการกับเจ้าพวกนั้นจนสุดท้ายจากแรงระเบิดของไนโตคาร่าเธอก็เลยสามารถจัดการกับไอ้รถคันนั้นลงไปได้และหลังจากนั้นไม่นานนักอเล็กเขาก็ได้ขับรถมาถึงจุดที่นัดกับแอนนี่เอาไว้แต่พอเขาได้จอดรถและกำลังวิ่งมาหามายากับลูกสาวคนของแอนนี่ก็ได้ชักปืนขึ้นมาจ่อทั้งสองคนพร้อมกับที่แอนนี่ก็ได้บอกกับอเล็กว่าถึงแม้ในตอนนี้ไนโตรกลีเซอรีนจะมาถึงแต่ทีมที่รอจัดการก็ทำอะไรไม่ได้แล้วฝั่งแอนนี่ก็เลยบังคับให้อเล็กเขาพลีชีพขับรถที่บรรทุกไนโตรกลีเซอรีนทั้งหมดพุ่งเข้าไปในนั้นเพราะนี่มันก็เป็นทางเดียวที่จะหยุดการระเบิดได้ทางด้านอเล็กพอได้ยินเขาก็ถึงกับอึ้งไปเลยอเล็กที่ในตอนนี้ตัวสั่นเพราะทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมทำมายากับลูกสาวเขาก็ต้องมาตายตรงนี้ทว่าในระหว่างที่อเล็กกำลังลังเลอยู่นั้นเฟร็ดที่สภาพปางตายอยู่บนรถพระเอกของเราก็เป็นคนยิงจัดการกับแอนนี่แล้วก็ลูกน้องและถึงแม้ตัวเขาจะบาดเจ็บหนักมากๆอยู่ทว่าฝีมือการยิงของเฟร็ดก็ยังเฉียบขาดอยู่ดีในท้ายที่สุดครอบครัวของอเล็กก็เลยปลอดภัยจนได้อเล็กที่ดีใจมากๆเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปกอดทั้งสองคนทันทีส่วนคาร่าเธอเองก็รีบวิ่งมาดูอาการของเฟร็ดว่าเป็นยังไงบ้างแต่ทางด้านของเฟร็ดที่รู้ดีว่างานนี้มันต้องมีคนเสียสละไม่งั้นมันจะมีคนอีกนับพันต้องมาตายด้วยในท้ายที่สุดพระเอกของเราก็เลยตัดสินใจพลีชีพโดยจะเป็นคนขับรถบรรทุกไนโตรกลีเซอรีนทั้งหมดเข้าไปเองทางด้านคาร่าเธอเองก็พยายามรีบวิ่งเข้ามาห้ามแต่ตัวเฟร็ดที่คงอยากจะไถ่บาปที่เขาได้ทำกับอเล็กเอาไว้สุดท้ายเฟร็ดก็เลือกเพียงแค่ยิ้มจากลาให้กับคาร่าแล้วตัวเขาก็ได้ขับรถที่บรรทุกไนโตรกลีเซอรีนมากกว่า100กิโลพุ่งตรงเข้าไปในบ่อน้ำมันที่กำลังใกล้ระเบิดเต็มทีแล้วซึ่งพอตัวของเฟร็ดเขาได้ขับรถเข้าไปถึงมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงตามมาทันทีแต่ทว่าการระเบิดในครั้งนี้มันก็เป็นระเบิดที่ได้ช่วยชีวิตผู้คนนับพันเอาไว้และแล้วพอไฟที่มันกำลังลุกไหม้ได้ดับลงไปผู้คนในหมู่บ้านก็ต่างพากันวิ่งออกมาด้วยความดีใจ มีเพียงแค่อเล็กกับคาร่าเท่านั้น ที่กำลังยืนร้องไห้เสียใจ กับการตายอันเสียสละของชายที่มีชื่อว่าเฟร็ดและแล้วในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง The Wages of Fear ซึ่งในส่วนของคะแนน ตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.5 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 52%นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วพวกเราจะหาหนังดีๆมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ